อ๋อนี่ระดาเอง
วันนี้นะคะเรายกครอบครัวกันมาดูนิทรรศการนะคะ จาก Special Course หลังเลิกเรียนที่รดาเรียนนะคะ คอร์ส Yahoo Happy Art ค่ะ คุณครูต้อนรับพวกเราด้วย backdrop น่ารักอันนี้ เด็กๆทุกคนวาดเองหมดเลยนะ
ดูผลงาน
แล้วระหว่างทางนะคะที่เดินเข้ามาก็จะมีผลงานของเด็กๆโชว์ตลอดทางเลย
Welcome
ตอนแรกก็ไม่เห็นนะคะ แต่ป๊าป๊าเห็นก่อนเลย ชี้ว่านี่คือรดาเองอ๋อตอนนี้ส่งตัวรดาไปเตรียมตัวการแสดงอยู่ และคุณครูให้เราขึ้นไปที่หอประชุมนะคะ เพื่อไปทำกิจกรรมตามฐานร่วมกัน
ขึ้นบันไดโอ้มีต้อนรับระหว่างทางอ๋อมีตรงนี้อีกหนึ่งหนึ่งแบทเจอแล้วค่ะ
ระหว่างที่เดินขึ้นมานะคะป๊าป๊าก็เห็นลูกอีกแล้ว ชี้ให้ดูก่อนเลย
น่ารักจัง
คุณครูบอกว่ากังหันลมอันเนี้ยนักเรียนระบายสีเองนะคะ
อยู่นี่นี่เองน้องรัตดา
น่าเอ็นดูอ่ะ ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนคือหลากหลายมากไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าน่ารักทุกอัน
อ๋อผลงานของน้อง
จะว่าไปคุณครูเขาก็ช่างคิดเนอะ
มีตลอดทางเลย น่ารักมาก อันนี้ก็เป็น Welcome อีกหนึ่งแบชมีตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบคนน่ะ
แล้วพวกเราก็ยังคงเดินเดินเดินต่อไปค่ะ ชั้นสามรอเราอยู่
อันไหนรูประดาฮะต้องหาอีกละ
ขึ้นมาถึงก็ต้องแสดงฝีมือเลยว่าเราจะหารูปลูกเราเจอไหม
นี่เจอแล้ว
น่ารักอะ เด็กๆทุกคนกำลังยืนรอต้อนรับผู้ปกครองเข้ามาชมผลงาน และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่คุณครูเขาเตรียมจัดฐานเอาไว้ให้ผู้ปกครองเข้าไปร่วมกิจกรรม แล้วก็โชว์นิทรรศการทั้งหมดที่ลูกๆของเราเนี่ยลงมือทำเอาไว้ทั้งเทอม และนี่เองค่ะ เป็นฐานกิจกรรมที่คุณครูบอกว่าให้ผู้ปกครองอ่ะมาทำศิลปะเป็นดอกไม้เพื่อมอบให้ลูกๆของเรา แล้วยังไงคะ มัมมี่ก็ไม่ค่อยสันทัดอะค่ะ ก็ต้องมีพี่อีมาช่วย ไม่ต้องถามถึงป๊าป๊านะคะ เดินไปไกลแล้วค่ะ พี่อีคงคิดในใจว่าทำไมมันลำบากฉันเหลือเกิน แต่เราทั้งสองคนนะคะ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำออกมาได้เป็นช่อดอกไม้น่ารักอะ ทำเองยังรู้สึกเลยว่าน่ารักมาก
แสดงฝีมือกันได้เต็มที่เลย
คุณครูเขาคิดนะ เขาใส่ใจมากเลย เขามีการเตรียมอุปกรณ์นะคะ Survival Kit นะคะ ในซองก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ แล้วก็มีสติกเกอร์รูปลูกของเราให้ด้วย น่ารักไหม ทำเสร็จแล้ว เอาไปให้ป๊าป๊าดู ป๊าป๊าดูพึงพอใจค่ะ ว่าเออฝีมือดีนะ
มันไม่สวย เฮ้ยนี่ไงคนเรื่องของระดา ผลไม้แสนหวาน
ครอบครัวเรามาถึงไวนะคะ ก็เลยทำฐานแรกที่คุณครูให้เสร็จไว หรือจริงๆแล้วความคิดสร้างสรรค์เรามีน้อยก็ไม่รู้ ก็เลยเสร็จไว แล้วเราก็ได้มีเวลามาเดินชมผลงานค่ะของเด็กๆทั้งหมดที่คุณครูทำเป็นนิทรรศการเอาไว้ เราว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจทีเดียว ที่เด็กอนุบาลสอง อนุบาลสาม หรือจะอนุบาลหนึ่งก็ตาม ทำได้ขนาดเนี้ยคุณครูเขาเก่งมากเลยนะ จริงๆแล้วของน้องรดานะคะ เรียนแค่สัปดาห์ละหนึ่งวัน ก็จะมีผลงานของทุกสัปดาห์นะคะ อันนี้เป็นกระทงค่ะ ทำตอนเทศกาลลอยกระทง มีทั้งงานปั้น งานวาด งานระบายสี หรือว่างานตัดแปะนะคะ จะมีผลงานอาร์ตหลายๆแบบเลย
เอาตามมาด้วยนะคะพี่ยีราฟสุดหล่อครับผม
หลังจากจบการแสดงคุณครูก็ให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ มาทำฐานอีกฐานหนึ่ง ฐานนี้ก็คือการประดิษฐ์กระเป๋าที่มีใบเดียวในโลก ระบายสีกระเป๋าผ้าของเราได้ตามใจฉันเลยค่ะ
ไปเลย
แล้วนี่คือตั้งใจมากนะ ไม่ให้ใครช่วยเลย
ให้ช่วยไหมคะ
ไม่ให้มามีช่วยระบายสี แต่ให้มามีช่วยตอนติดกาว เพราะกลัวมือเลอะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นเด็กผู้หญิง ถักผมเปีย
สีขาวนี้ วันนี้จะมาให้เหมือนอันนี้ดีกว่า ตรงนี้สีขาวละ
ทำผลงานเสร็จแล้วอย่าลืมลงชื่อนะคะ ศิลปินตัวน้อย
เขียนสองอันเลย เก่งมาก นี่ผลงานใครคะ ผลงานหนูเป็นรูปอะไรเด็กผู้หญิง ลูกหนูเหรอ คะ ใจเย็นๆสิลูกงานยังไม่เสร็จเลยอุ๊ยอันนี้ใครทำเหรอคะ ไหนวันนี้โชว์ผลงานสิ artist ตัวน้อย artist ตัวน้อย
จบงานแล้วค่ะ การโชว์ผลงานนิทรรศการของ
ระวังไปที่เดินได้
Happy Art ที่รดาเรียนเป็นคอร์สหลังเลิกเรียน น่ารักทุกชิ้นเลยอ่ะเวลาเห็นแบบนี้มันก็ชื่นใจเหมือนกันเนาะว่าที่ส่งเรียนไปเนี่ยมันสำฤทธิ์ผลจริงๆ
จับจมูกเขาเหรอคะ